ก็สวัสดีทุกคนนะครับเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายคลิป เรื่องเปลี่ยนทรงผมหรือ เขาเรียกว่าเปลี่ยนสีผม แต่ตอนนี้ผมก็คาบภาพค้างอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ ทุกคนครับผมมีเรื่องจะบอกผม วันนี้นะครับผมก็จะ ขอแม่เติมนะครับขอแม่เติมเกมนะครับ ไม่รู้ว่าแม่ผมจะให้หรือเปล่านะครับสิบเก้าบาทเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเท่าไหร่กันเอ้ยหยุดสิ แค่สิบเก้าบาทนะครับ ไม่ใช่สิบเก้าบาทเท่านั้นจะแม่จะให้หรือเปล่า ผมก็เรียกว่าของพิเศษนะครับ ของเด็กก็มีของพิเศษเพียบผมชอบมากสิบเก้าบาทเหมือนกันนะครับ สิบเก้าบาทเช่นกันก็มีเตียงนอนด้วยนะครับโอเค ผมชอบตัวเดียว ผมไม่รู้ว่าแม่ผมจะให้เติมหรือเปล่าของเนี่ยผมชอบสุดละ ได้บ้านด้วย ดูสิทุกคน นี่เลยผมชอบมากมาก ชอบมาก อันนี้นะครับคือผมจะคือมันผมคุณไม่ต้องไปหากระบองเพชรไม่ต้องซื้อกระบองเพชรนะครับเพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะครับไปซื้อจากตรงนั้นได้เลย อันนี้เตียงให้ลอยได้ แล้วก็เป็นชุดแต่งกายนะครับผมจะให้ชมเหมือนกันนะครับ ชุดแต่งกายก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ผมชอบโรงพยาบาล โอ้เขาเพิ่มอันนี้ให้เราด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาดูเซตบ้านแต่ละอันนะครับ ผมไม่รู้แม่ผมจะให้ซื้อหรือเปล่า แต่ว่าผมชอบของเด็กที่สุดนะครับ กันนะครับมาลองดูกันว่าแม่ผมจะให้หรือเปล่านะครับ ผมไม่กล้าไปบอกแม่ <laughs> ว่าลูกจะโอเค หนึ่งสองสามเดี๋ยวผมไปบอกแม่กันนะครับ ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า มีขวดนม วิดีโอเกมก็มา โอ้โห เอาเว้ย เออเด็กอยู่ในตู้ได้ไงวะ มีสลามให้ด้วยเหรอ ว้า เฮ้ เดี๋ยวผมอยากได้เซตเนี่ย ผมไม่รู้ไม่เนี่ยครับเซตเนี่ยผมชอบมากแล้วเซตนี้นะครับก็คือเซตสิบโอ้แปดสิบเลยเหรอ แพงจัง โอ้โห โอ้โห เก่าทั้งนั้นมียายแมงมุมให้ด้วย มันคือเซตเก่านะครับนี่อันนี้ก็เซตเก่าเหมือนกันที่มัน เคยมาแล้วนะครับมันเป็นเซตเก่าแต่ก็ยังมีคนใช้เปมันอยู่เนี่ยเนี่ยเปเห็นไหมแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นนะครับของมันนะครับมันก็ยังจะมีคนใช้อยู่เนาะ มันเก่าไปมากอันนี้ก็เก่าไปมากแต่ก็ยังมีคนใช้ คือมีคนใช้หลายคนอะ อันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะมีคนใช้นี่เลยใช้หมดคือใช้เกือบหมดอะใช้ฟลามิงโก้ อันนี้คืออะไรวะแตงไอเขาเรียกว่าถาดแตงโมเนี่ย คือเขาเรียกว่าห่วงยางแตงโมล่มเก้าอี้เก้าอี้โอ้โหแล้วก็ใช้อะไรอีกไม่รู้ครับเพราะมันนี่ใช้ไอติม แล้วก็อะไรอีกว้ายมันใช้เยอะเกินไปนะครับผมอาจจะดูไม่ค่อยออกเพราะผมสายตาผมไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับอันแรกแล้วก็ไปดูอันที่สองแล้วต้องไปดูอันนี้คืออะไร จะไม่มีรูปนะครับ นี่คืออะไร ก็ไม่มีรูปนะครับ ผมจะขอไม่ซื้อให้ได้ ผมไม่ยอม ผมจะขอไม่ซื้อเลยเลยอ่ะ คอยดูเลย ผมจะขอไม่ซื้อสองร้อยสิบเก้าบาทดูดิแม่จะซื้อให้หรือเปล่า เดี๋ยวดูนี่ก่อนนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็มีคนใช้เยอะมากแต่ว่า <laughs> อันนี้คือมาใหม่นะครับฮัลโหลคิตตี้กับ เอิ่มชื่อนะ ฟานี่เหรอ เนี่ยไอตัวเป็ดเนี่ยฟานี่ปะฟานี่ปะ เออผมว่าไม่น่าจะใช่ฟานี่นะครับผมพูดชื่อมั่วไปหมดเลยเด่นสวยนะ ว้ายตายแล้ว โอ้โห ค้างข้าวน่ารัก โอ้โห แม่ละเดือนเดือนเลยเดือนเดือน ไม่กล้า มา เดี๋ยวก่อน โอเคหนึ่ง มีตะกร้าด้วยทุกคน ตะกร้านี้คนก็ใช้เยอะคือคนใช้ไอ้แบบอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย ไอ้โซนเด็กเล่นเนี่ยคือซื้อไอ้เด็กเล่นเนี่ย คนใช้โคตรเยอะเยอะจริง หมีน่ารักมากเลยคือมันจะเก่ากว่าไอ้ไอ้นี่ก็ตามเถอะเนี่ยไอ้เนี่ย เก่ากว่าไอ้เนี่ย แต่ก็ยังมีคนใช้อันนี้เยอะ อันนี้มันก็มีคนเคยใช้อยู่นะ อ่ะ อันนี้คนใช้เยอะเหมือนกันครับ มันก็เท่ากันนั่นแหละ นะครับ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอ้ยแป๊บนึงแม่ โอ้โหเพิ่งรู้ครับว่ามันมีเงินด้วย โอ้ แม่ ขอแม่กันเลย เฮ้ย ผมเจ็บขา ค่ะเจ็บอยู่นะครับตอนนี้ผมกำลังออกไปทิ้งขยะกับแม่ นะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
เนี่ยเดินได้นี่
ใช่แล้ว
เออหายดีแล้วเริ่มหายแล้ว
แม่ ค่ะ นี่มันเป็นครั้งนะครับ เกินค่าเลย โอ้ มันน่าจริงค่ะแม่เราขอเติมเกมสิบเก้าบาท
ไว้ซื้อกินดีกว่าเติมเกม โอ้ยทำไมไม่เจ็บขาจังเลยวะ โอ้ยบวมจริงๆด้วยดูดิ ออกมายาไหม ชาร์จไปล่างขวดลูกพ่ออยากขายของ
อยากเติมเกม
พ่ออยากขายของ ดูดิบวม บวมจริงด้วย
เติมเกมแม่อยากเติมเกม เติมเกม แม่ อ่า
บวมเลยค่ะไหม
ไปเติมเกม
ดูดิขาไม่บวม
ว่าคือก็
เดี๋ยวเก็บไปโอ เก็บไว้
อยากเติมเกมสิบเก้าบาทแล้วขอแม่มาตั้งนานแล้วแม่ไม่เติมให้สักที แค่สี่สิบเก้า
หนูจะเติมเกมหนูซื้อกินดีกว่าค่ะ
เอาแม่ดูสี่สิบเก้าบาทได้เก้าเก้าสิบเก้าอัน นี่ได้เป็นร้อย อยากได้
เธอรู้วิธีเติม
ก็แค่กดไป กดไปตรงนี้
มันไม่ได้หรอกทำ
ถ้าเราไม่รู้พศแล้วก็กดไปมานี้ นั่นแหละมันก็จะให้เติม
ถ้าไม่มีตังค์ทำก็เติมไม่ได้ถ้าทำไม่มี wallet ทำก็เติมไม่ได้
อือหือ
อ่ามันก็ต้องมี wallet น้องทาไม่มี wallet น้องทาจะเติมได้ยังไง
กระโดดมาให้เราหน่อย
โอ้ โอ้ยเจ็บขา
ไม่อยากเดิน
เดินนิดเดียวก็เจ็บ
อยากเดินเกม เดี๋ยวเราไปโหลด wallet มาไม่เคยดูเลย หาสุด ไปดู wallet กันนะครับทุกคน
รีบสุดเลยเหรอ
ตอนนี้นะครับผมก็เติมเกมไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าผมไม่มี True Wallet นะครับเพราะว่าอายุผมก็ไม่ถึงด้วยนะครับ อาจจะเติมไม่ได้ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่เสียเวลาให้ก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวเกินไปนะครับ ผมขอโทษนะครับ ผมถ่ายต่อไม่ได้อีกแล้วครับ ผมต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไปดู อี พี สองด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ที่ผมทำมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย